สวัสดีครับพี่น้อง ไทยอุบลแบ่งปันคือเก่าครับมื้อนี้สิพาพี่น้องมา เกี่ยวปัญหาเกี่ยวกับจักรจักรหัวดำเนาะพี่น้องเนาะ พอดีพ่อเม็ดพี่น้องผู้หนึ่งเพิ่นถามมาครับว่า วิธีปรับฟันจักรหน่อยนี่ปรับแนวใดครับจักรจักรฟันจักรมันต่ำนะพี่น้อง สร้างมือใหม่พ่อบ้านแม่บ้านที่เพิ่น ใส่จักรอยู่นำตามบ้านที่บ่ได้เป็น เป็นช่างอาชีพนะพี่น้องเนาะ ก็เลยยังยังปรับตัวนี้บ่เป็นครับ แต่มื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องมาปรับครับสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ อันดับแรกเฮายกหัวจักรขึ้นก่อนครับ เปิดหัวจักรขึ้น เดี๋ยวผมเอาผ้ามาลองก่อนพี่น้องแป๊บนึง ตัวนี้ตัวนี้คือตัวปรับมันเลยพี่น้องเด้อข้างบน ปรับขึ้นปรับลง แต่ว่าถ้ามันเก่าไปปุ๊บ เราดันขึ้นมันดันขึ้นบ่ได้ครับแต่ว่าเวลาปรับลงแล้ว มันบ่ขึ้นเห็นบ่พี่น้อง มันบ่ขึ้นครับ ถ้าจักรมันยังใหม่มันก็โอเคอยู่ครับ บ่แล่นนะครับ เวลาเราสิมาปรับมันขึ้นบ่มันบ่ขึ้นมันขึ้นแต่มันขึ้นน้อยครับพี่น้อง ถ้าเราหมุนมา หมุนมาด้าน วนมาทางซ้ายมือเนาะ มันก็สิ ลงไปถ้าเราหมุนขึ้นมาทางอันนี้ มันก็สิขึ้นมา ขึ้นมามันก็ขึ้นมาบ่หลายถ้าสมมติว่าตัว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 ในมันบ่ล็อก ถ้าเราปรับตัวนี้บ่ได้เราเปิด หัวมันขึ้นเลยพี่น้อง นี่ครับ นี่เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องสังเกตเบิ่งน็อตตัวนี้ครับ น็อตตัวนี้ครับ คลายออกก่อนพี่น้อง หมุนซ้ายออกครับ มันจะขยับขึ้นขยับลงแนวนี้ครับ ถ้าเฮาเฮาดันขึ้นไปแนวนี้ ตัวนี้มันจะมุดลงพี่น้อง ฟันจักรมันจะต่ำลงไปครับ ถ้าดันขึ้นมาแน่นี่ ถ้าดันลงไปปุ๊บ ฟันจักรมันก็จะสูงครับ ครับมันจะสูงขึ้น พี่น้องสังเกตง่ายๆเลยครับเด้อพี่น้องมือใหม่เนาะ พ่อบ้านแม่บ้าน ถ้าอยากให้สูงขึ้นเขา เขากดมันลงครับ กดขึ้นมันจะ นี่ครับกดลงแนวนี้ กดลงแนวนี้เขาก็หมุนน็อตเข้าไปเลยครับ หมุนน็อตเข้าไปเลยครับ ครับ จะผมได้หยอดน้ำมันให้กันแห้งเดี๋ยวผมจะหยอดน้ำมันเลย หยอดน้ำมันให้พี่น้องเบิ่งเลยครับ นี่ครับพี่น้อง หยอดน้ำมันนิดนึง แห้งครับบ่ค่อยโดนๆหยอดเทื่อนึง ย่างขี้ไล่ก็เดือนละ เดือนละสองเทื่อ นี่ครับตัวนี้ ตัวนี้มันมันบล็อกครับ ตัวนี้คือมันรวม ครับปกติแล้ว ปกติแล้วตัวนี้มันจะแน่นเลยพี่น้องแต่ว่าเวลาเวลา ใส่งานไปนานๆอายุจากนานๆนี่ตัวนี้มันมันบ่อยู่ครับมันบ่ล็อก มันบ่ล็อกเขาดันมาทางนี้ได้พี่น้องเด้อ เขาปรับลงไปแล้วเขาดันเขาดันตัวนี้มานิดนึงครับ ตัวนี้มันบ่ล็อกครับ วันนี้ผมเสียอันนี้ เหยียบให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงครับ ตอนนี้มันขึ้นสูงเต็มที่แล้วพี่น้องเพราะว่าปรับขึ้นสูง ครับ ยกให้พี่น้องเบิ่งใหม่ครับ ปรับให้พี่น้องเบิ่งใหม่อีกเทื่อนึง เอาคายมันน็อตตัวนี้ออกครับคายออกน็อตตัวนี้ออก ปุ๊บ ถ้าเราดันขึ้นดันขึ้นสุดนะพี่น้องเนาะเบิ่งว่ามันจะเป็นจังไดครับ พี่น้องสังเกตง่ายๆเลยครับตอนตอนนี้ผมสิดันให้พี่น้องเบิ่งดันขึ้นสุดครับ ตีนผีมันสิมุดลงไปครับเอ้ยเอ้ยนะฟันจักมันสิมุดลงไปครับ ครับมันจะบ่ไปครับ มันบ่แล่นครับพี่น้อง เวลา วิธีแก้ครับสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านเนาะ หมุนน็อตตัวเดียวนี่แหละครับ หมุนน็อตตัวนี้แล้วก็ดันลงพี่น้องดันลงครับ ดันลงถามถามมัน เฮาดันเป็นระยะระยะแล้วก็หมุนน็อตเข้าเบิ่งแล้วจังไปจังไปเหยียบเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ว่าหันมันลงต่ำมันบ่แล่นบัดนี้ มันยังบ่ทันได้ขึ้นเลยพี่น้องเพราะว่า จากตัวนี้มันอันนี้ครับ ตัวนี้มันหลวมครับคือผมบอกให้ฟังละเฮาดันตัวนี้มานำครับ ตัวนี้ต้องดันมาปรับขึ้นแล้วต้องดันมานำครับมันหลวมถ้าปกติถ้ามันบ่ทันได้หลวมนี่คือเฮาปรับตัวนี้ตัวนี้มันล็อกมันล็อกในตัวมันบ่เป็นหยัง แต่จากผมนี่มันหลวมแล้วครับต้องปรับตัวนี้ขึ้นมานำดันตัวนี้นำ เดี๋ยวพี่น้องเนี่ย เดี๋ยวพี่น้องเบิ่ง แป๊บหนึ่งครับ ดันลงบ่สุดครับดันลงอีก ยังบ่แล่นครับโอเคครับพี่น้องนี่เด้อ ดันลงสุดเลยครับ ดันลงสุดๆ หมุนน็อตให้มันแน่นนิดนึงครับ เดี๋ยวพี่น้องเด้อแป๊บนึงแป๊บนึงครับ นะครับดันให้สุดๆครับตัวนี้ตัวนี้ต้อง ตัวนี้ต้องดันมานำเลยครับน้อง เอ๊บนี่ครับนี่ ตีนฟรีมันขึ้นแล้วครับ นะครับ วิธีปรับ ปรับฟัน ตั้งฟันจัก จักเหล็กจักหัวดำนะพี่น้องเนาะ ผลยากปานใดครับง่ายๆครับผม ปกติแล้วถ้าจักมันใหม่เราปรับตรงนี้ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ แต่เมื่อจักมันเก่า มันเก่าตัวล็อกตัวล็อกที่ผมบอกให้ฟังนั่นล่ะ ตัวล็อกตัวนี้ คือตัวนี้ครับ มันล็อกบ่อยู่เราปรับแล้วมันก็ตัวนี้มันบ่ไปนำมันก็ มันก็คือเก่าครับ เราต้องมามาดันตัวนี้มาแล้วก็ ล็อกดันตัวนี้ลงสุดครับ สำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ แก้ไขจาก ฟันฟันจักเหล็กเนาะพี่น้องเนาะเอาไว้คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี้ก่อนครับพี่น้อง